ກາບສະบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาหลังเนาะ มื้อนี้เบาหลังก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศอยู่ในเทศบาลตัวเมืองแบงแขวงอุดมไซเนาะอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวเนาะ พอดีว่ามื้อนี้เบาหลังอ่าจะเดินทางผ่านอ่าตัวเมืองแบงนี่เนาะก็เลยว่าเก็บภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่า ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ตัวเมืองแบงนี่อ่ามีการเจริญมีการพัฒนาไปฮอดไสแล้วเนาะ ระหว่างทางบ่าวหลั่งก็อ่าจะถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามบ่าวหลั่งได้เบิ่งได้ชมนำกัน เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งเนาะได้มีกำลังใจ เดินทางไปอ่าถ่ายคลิปแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละแขวงเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะที่มาเข้ามาเบิ่งรับชมใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆต่อไปของบ่าวหลั่งเนาะ ตอนนี้บ่าวหลั่งก็ยังบ่ทันอ่าได้เข้าไปในเทศบาลตัวเมืองแบงเนาะยังอยู่เขตนอกเมืองอยู่ ตัวเมืองแบงนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเมืองหนึ่งที่ว่า ใหญ่หลายเนาะพ่อพี่น้องเป็นตัวเมืองใหญ่แล้วก็เป็นอ่าทุ่งเพียงเนาะ อยู่ในตัวเมืองนี้จะเป็นลักษณะแบบเป็นทุ่งเพียง ระหว่างทางที่บ่าวหลั่งขี่รถมานี่ก็ส่วนหลายก็จะเห็นเป็นทุ่งนาเนาะ สองฟากข้างทางนี้จะมีทุ่งนามาอ่าเกือบสุดทางเลยพ่อแม่พี่น้อง ชาวเมืองแบงนี่น่าจะพากันเฮ็ดแบบ อ่าเฮ็ดทุ่งนาเนาะปลูกข้าวเฮ็ดนาแบบนี้นะ น่าจะประมาณนี้พ่อพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่าวหลั่งขี่รถมานี่สังเกตเบิ่งเรือนแต่ละหลังนี่ส่วนหลายจะมีรถบรรทุกเนาะจะมีรถอ่าหกล้อ มีรถหัวลาก มีรถสิบสองล้อประมาณนี้นะแล้วก็มีรถฟอร์ดเนาะ ตามที่บ่าวหลั่งสังเกตเบิ่งนี่ ชาวเมืองแบงนี่ ส่วนหลายก็ค่อนข้างจะ ฐานะดีนะพ่อพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งเรือนผู้ใดก็เป็นเรือนอ่าเป็นเรือนแบบเรือนก่อสองชั้นเรือนก่อชั้นหนึ่งนี่นะ สังเกตเบิ่งนี่เบิ่งเรือนผู้ใดก็โอ้เบิ่ง มีแต่หลังงามๆอะเนาะ เห็นเขาเจ้าอ่าเปิดร้านขายเครื่องแด่แล้วก็มีโรงแรมมีบ้านพักเนาะ มีหลายเลยพ่อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวหลั่งก็ได้ขี่รถมา ใกล้จะเข้าในเทศบาลตัวเมืองแบงเนาะเบิ่งเนาะระหว่างทางเบื้องขวามือนี่ก็จะมีทุ่งนาเบื้องซ้ายมือนี่ก็จะมีทุ่งนาเนาะคือที่บ่าวหลั่งได้บอกไปเนาะว่า ตัวเมืองแบงนี่จะเป็นตัวเมืองเป็นทุ่งเพียงเนาะแล้วก็ชาวเมืองแบงนี่ อ่าเฮ็ด ทุ่งนาเฮ็ดนาปลูกข้าวนี่หลายเนาะ เห็นบ่ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องอะไหล่รถเนี่ยเห็นบ่สังเกตเบิ่งจะมีรถบรรทุก แล้วก็จะมีโรงแรมบ้านพักเนี่ยเบิ่งเนาะด้านซ้ายมือนี่ เป็นอ่าโรงแรมเนาะ ຊາວເມືອງແບງນີ້ຕາມທີ່ບ່າວลั่งเบิ่งก็โอ้เบิ่งเฮือนแต่ละหลังก็หลังงามหมดเดะผู้ใดก็เป็นอ่าผู้ที่มีฐานะเนาะค่อนข้างมีฐานะดีอะนะเรื่องการซื้อการขายก็ถือว่าดีเด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าสังเกตเบิ่งเฮือนผู้ใดก็มีแต่หลังใหญ่ๆหลังงามๆอะเนาะมีปั๊มน้ำมันมีบ้านพักโรงแรมมีทุ่งนามีร้านขายเครื่องมีหลายอย่างเลยพ่อพี่น้องต่อไปนี่น่าเจริญกว่านี้อีกตึมเรื่องเส้นทางก็ถือว่าดีเนาะเบิ่งเนาะเส้นทางระหว่างอ่าผ่านตัวเมืองแบงนะตอนนี้บ่าวลั่งก็ได้ขี่รถเข้ามาอ่าฮอดจุดใจกลางเมืองแบงแล้วเนาะเบิ่งเนาะเฮือนผู้ใดนี่ป๊าหลังบักใหญ่เบิ่งด้านซ้ายด้านขวามือนี่เบิ่งเฮือนก่อหลังใหญ่พ่อพี่น้องมีรถบรรทุกมีร้านขายเครื่องนี่เนาะนี่ก็แม่นจุดใจกลางอ่าจุดใจกลางเทศบาลตัวเมืองแบงเนาะด้านขวามือนี่ก็จะเป็นตลาดตลาดตัวเมืองแบงเนาะจะมีอ่าขายของกินมีเสื้อผ้าเนาะตลาดใหญ่ที่สุดในตัวเมืองแบงก็จะมีบ่อนเดียวนี่เนาะด้านขวามือนี้ตอนนี้บ่าวลั่งก็มาฮอดอ่าจุดใจกลางตัวเมืองแบงแล้วเนาะเส้นทางก็จะดีแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องตัวเมืองแบงก็ถือว่าเป็นตัวเมืองหนึ่งที่อ่าเจริญหลายแล้วพ่อพี่น้องแล้วก็เส้นทางก็ดีเนาะมีการพัฒนาขึ้นไปหลายแล้วเนาะเบิ่งเฮือนผู้ใดก็มีแต่เฮือนหลังก่อใหญ่ๆงามๆหมดนะพ่อพี่น้องก็จะขี่รถไปเรื่อยๆเนาะขี่รถไปเรื่อยๆแล้วก็ระหว่างทางก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี่แหละมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าตัวเมืองแบงนี่เป็นจั่งใดเนาะอยู่ในกลางเมืองนี่ป๊าดโถเบิ่งเฮือนผู้ใดนี่หลังเฮือนก่อสองชั้นเฮือนก่อเวลาชั้นหนึ่งเนาะมีแต่เฮือนงามๆหมดเด้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะด้านขวามือนี่ก็จะเป็นห้องการเนาะด้านนี้มื้อนี้ก็ขี่รถเที่ยวชมในเมืองเนาะพ่อพี่น้องซึ่งว่าผ่านมาก็บ่าวลั่งก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศอยู่เขตดอยเนาะไปเบิ่งชนเผ่ากึมมุอยู่เขตดอยอยู่เขตนอกเมืองหั้นนะคลิปนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมอ่าภาพบรรยากาศในเมืองเบิ่งเนาะเบิ่งทุ่งนาสองฟากข้างทางป๊าดโถวิวงามขนาดเลยพ่อพี่น้องด้านซ้ายด้านขวานี่วิวงามเลยเนาะพู้นเนาะอยู่จอมภูก็มีหมู่บ้านคนอีกตึมเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะจะไปถ่ายมาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกป๊าดตัวเมืองก็ถือว่าใหญ่นะพี่น้องเบิ่งบ่าวลั่งขี่รถมานี่ยังบ่ได้ออกตัวเมืองแบงเทื่อเดี๋ยวนี้ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະມີ เอฟ ซี ຢູ່ໃນເມືອງແບງນີ້ເຫັນຄລິບນີ້ຫຼືບໍ່ເນາະ. ຖ້າວ່າມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານໃດເນາະທີ່ຢູ່ໃນຕົວເມືອງແບງແລ້ວມາເຫັນຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລໄດ້ເດີ ແລ້ວກໍຄອມເມັນເນາະ ຄອມເມັນທັກທາຍກັນ. ຕົວເມືອງແບງນີ້ສ່ວນຫຼາຍຕາມທີ່ບ່າວລັ່ງໄດ້ສັງເກດເບິ່ງນີ້ກໍສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນອັນຊົນເຜົ່າລືເນາະ ຊົນເຜົ່າລືທີ່ມາຢູ່ຕົວເມືອງແບງນີ້ນະ. ຊົນເຜົ່າລືນີ້ຈະມີຫຼາຍກວ່າຊົນເຜົ່າອື່ນ ມີຊົນເຜົ່າລື ແລ້ວກໍມີຊົນເຜົ່າລາວລຸ່ມ ຊົນເຜົ່າກຶມມຸ ຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ. ອ່າ ຊົນເຜົ່າກຶມມຸກັບຊົນເຜົ່າລາວເທິງນີ້ກໍແບບຄືດຽວກັນເນາະ ເປັນຊົນເຜົ່າດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມີສອງຊື່. ຊົນເຜົ່າມົ້ງກັບ ອ່າ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າມາເອີ້ນຊົນເຜົ່າລາວສູງນີ້ກໍຄືກັນເນາະ ເປັນຊົນເຜົ່າດຽວກັນ. ເອີ້ນພາສາ ເອີ້ນຊົນເຜົ່າມົ້ງກໍໄດ້ ເອີ້ນຊົນເຜົ່າ ອ່າ ລາວສູງກໍໄດ້ເນາະ ເອີ້ນແບບໃດກໍໄດ້. ປະເທດລາວນີ້ກໍຈະມີຫຼາຍ ອ່າ ຊົນເຜົ່າເນາະທີ່ຢູ່ດ້ວຍກັນນະ. ບ່າວລັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າ <laughs> ປະເທດລາວນີ້ມີ ມີຈັກຊົນເຜົ່າເນາະ <laughs> ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເພາະວ່າມີຫຼາຍສົມຄວນຊົນເຜົ່ານີ້. ແຕ່ວ່າຊົນເຜົ່າໃຫຍ່ ອ່າ ຂອງປະເທດລາວມີລາວລຸ່ມ ລາວສູງ ລາວເທິງເນາະ. ເຊິ່ງວ່າລາວສູງນີ້ກໍຈະເອີ້ນວ່າຊົນເຜົ່າມົ້ງ ຫຼືວ່າຊົນເຜົ່າລາວສູງກໍໄດ້. ຊົນເຜົ່າລາວເທິງນີ້ກໍຈະເວົ້າວ່າເປັນຊົນເຜົ່າກຶມມຸກໍໄດ້ ຊົນເຜົ່າລາວເທິງກໍໄດ້ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍບ່າວລັ່ງກໍຈະຂຶ້ນດອຍກໍຈະໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບແຕ່ ອ່າ ຊົນເຜົ່າກຶມມຸນີ້ເນາະ ເພາະວ່າບ່າວລັ່ງນີ້ຮູ້ພາສາ ອ່າ ຊົນເຜົ່າກຶມມຸນະ ເພາະວ່າຕອນຍັງນ້ອຍນີ້ບ່າວລັ່ງໄດ້ ອ່າ ອາໄສຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າກຶມມຸນະ ກໍເລີຍວ່າຮຽນພາສາກຶມມຸ ຮູ້ ຮູ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ແຕ່ວ່າເວລາເວົ້ານີ້ຍາກ ຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕິດຂັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເວລາຟັງນີ້ຟັງອອກນະ. ໂອ້ ດ້ານຊ້າຍມືນີ້ເປັນທົ່ງນາເດ້.
ຂີ່ລົດມາຮອດບ່ອນນີ້ນີ້ ປາໂທ້ ເບິ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສອງຟາກຂ້າງທາງເບື້ອງຊ້າຍເບື້ອງຂວານີ້ເປັນທົ່ງນາທົ່ງພຽງງາມເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໜ້າເສຍດາຍຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງທີ່ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແມ່ນອັນ ບໍ່ແມ່ນລະດູປູກເຂົ້ານະ ຖ້າວ່າເຮົາມາຖືກຊ່ວງລະດູປູກເຂົ້ານີ້ ຢູ່ແຖວນີ້ນີ້ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ນີ້ງາມຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສອງຟາກຂ້າງທາງນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະປູກເຂົ້າຂຽວງາມຂະໜາດເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອີກຢ່າງເສັ້ນທາງບ່ອນນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງຊື່ໄປເລີຍເນາະ ເປັນເສັ້ນທາງຊື່ເສັ້ນທາງນີ້ ແລ້ວກໍລະຫວ່າງທາງສອງຟາກຂ້າງທາງນີ້ເປັນທົ່ງນານີ້ຂຽວງາມຂະໜາດເລີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ອັນເຂົາເຈົ້າບໍ່ປູກເຂົ້າຊື່ໆ ຖ້າວ່າມາຊ່ວງລະດູປູກເຂົ້ານີ້ເຂົ້າກຳລັງຂຽວງາມນີ້ ປາໂທ້ ວິວນີ້ງາມຫຼາຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດເລີຍເນາະບ່ອນນີ້ນະ ຖ້າພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະທ່ານໃດນະທີ່ວ່າໄດ້ກາຍມາຈຸດນີ້ກໍຢ່າລືມມາແວະຖ່າຍຮູບເນາະ ໃນຊ່ວງທີ່ອ່າຮອດຍາມເຂົ້າປູກເຂົ້ານະ ບັນຍາກາດໃນເລື່ອງວິວນີ້ງາມຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ງາມແທ້ງາມວ່າເລີຍເນາະ ເປັນທົ່ງພຽງແບບນີ້ໄປເລີຍ ດ້ານຂວາມືກໍຈະມີປ້ຳນ້ຳມັນເນາະ ຕົວເມືອງແບງນີ້ບ່ອນວິວງາມທີ່ສຸດກໍແມ່ນເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນເສັ້ນທາງຊື່ແລ້ວກໍມີທົ່ງນາຢູ່ສອງຟາກຂ້າງທາງແບບນີ້ນະ ເປັນຈຸດທີ່ວ່າເປັນວິວງາມເນາະ ຖ້າໄດ້ກາຍໄປກາຍມາກໍຢ່າລືມມາແວະມາຖ່າຍຮູບ ຢູ່ບ້ານນີ້ກໍສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີແບບຊົນເຜົ່າລືນະອາໄສຢູ່ນະ ບ່າວลั่งຟັງອັນແບບຊົນເຜົ່າລືເວົ້ານຳ ໄດ້ປາກໄດ້ເວົ້ານຳຊົນເຜົ່າລືນີ້ ບ່າວลั่งນີ້ໄດ້ໄດ້ຕັ້ງໃຈເນາະ ເວລາເຂົາເຈົ້າເວົ້າມານີ້ ບ່າວลั่งໄດ້ຕັ້ງຕັ້ງໃຈຟັງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ຕັ້ງໃຈຟັງນີ້ອາດຈະຟັງ <laughs> ບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ ເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງເຮືອນຜູ້ໃດນີ້ປ້າມີແຕ່ຫຼັງງາມໝົດເດ້ ເຫັນວ່າຈະມີປ້ຳນ້ຳມັນຫຼາຍເດ້ ສັງເກດເບິ່ງເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງອ່າເມືອງແບງນີ້ຈະມີປ້ຳນ້ຳມັນນີ້ຫຼາຍບ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຕົວເມືອງແບງນີ້ຈະມີລົດບັນທຸກຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າຊາວເມືອງແບງນີ້ສ່ວນຫຼາຍຈະເຮັດເລື່ອງພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍນີ້ຈະສ່ວນຫຼາຍຈະອ່າເກັບຊື້ສາລີນະ ເກັບຊື້ສາລີ ເກັບຊື້ເຂົ້າແບບນີ້ນະ ຂົນສົ່ງສິນຄ້າອອກໄປຕ່າງອ່າໄປສົ່ງຢູ່ຊາຍແດນຈີນບໍ່ ຫຼືວ່າໄປສົ່ງຢູ່ຕ່າງບ້ານຕ່າງເມືອງເນາະ ເບິ່ງເນາະປ້າໂທ້ທົ່ງເຂົ້ານີ້ ເບິ່ງຊ້າຍເບິ່ງຂວານີ້ເປັນທົ່ງນາໝົດເລີຍນະ ແລ້ວກໍຈະມີໂຮງງານອີກຕື່ມເນາະ ມີໂຮງງານມັນຕົ້ນ ໂຮງງານສ້າງສາລີເນາະ ມີໂຮງສີເຂົ້າຕື່ມ ກໍຖືວ່າເປັນເມືອງໜຶ່ງເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງທີ່ອຸດົມສົມບູນຫຼາຍເນາະ ມີການຈະເລີນເລື່ອງເສດຖະກິດ ເລື່ອງການຊື້ການຂາຍແບບນີ້ນະ ມີຄົບເລີຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີທົ່ງນາ ມີໂຮງແຮມບ້ານພັກ ມີປ້ຳນ້ຳມັນ ມີລົດບັນທຸກຫຼາຍຄັນໄວ້ສົ່ງສິນຄ້ານະ ຊາວເມືອງແບງນີ້ຕາມທີ່ບ່າວลั่งເບິ່ງນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍເບິ່ງຜູ້ໃດກໍຈະມີຖານະດີໝົດນະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເນາະ ສອງຟາກຂ້າງທາງນີ້ວິວນີ້ງາມຂະໜາດເລີຍ ໜ້າເສຍດາຍທີ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຊ່ວງທີ່ປູກເຂົ້າຫັ້ນນະ ຖ້າມາຊ່ວງປູກເຂົ້າໃນແຖວນີ້ນີ້ຂຽວງາມຫຼາຍ ໂອ້ ເສັ້ນທາງນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງອ່າລະຫວ່າງເມືອງຮຸນໄປເມືອງແບງ ແລ້ວກໍໄປເມືອງໄຊ ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ນີ້ອ່າມີລົດບັນທຸກທ່ຽວຫຼາຍເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານໃດທີ່ໃຊ້ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ກໍຢາກໃຫ້ລະມັດລະວັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງກໍເປັນເສັ້ນທາງນ້ອຍເນາະ ອີກຢ່າງລົດບັນທຸກກໍຫຼາຍໃນເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ນະ ເພາະວ່າມັນເປັນເສັ້ນທາງທີ່ອ່າມີລົດຂົນສົ່ງສິນຄ້າຫຼາຍນະເສັ້ນທາງນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຕ່າງສາລີຕ່າງເຂົ້າຕ່າງເຄື່ອງຕ່າງຂອງແບບນີ້ໄປສົ່ງເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນບ້ານນາໄລເນາະ ຊົນເຜົ່ານີ້ຢູ່ບ້ານນີ້ກໍມີຊົນເຜົ່າລືເນາະຫຼາຍເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຊົນເຜົ່າລືເກືອບໝົດໝູ່ບ້ານເລີຍນະ ບ່າວลั่งມັກເຫັນອັນເຂົາເຈົ້າອ່າຂາຍຜັກທຽມເນາະຢູ່ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຂາຍຖືກເລີຍຜັກທຽມຢູ່ນີ້ນະ ຕອນນີ້ບ່າວลั่งກໍໄດ້ຂີ່ລົດອອກຈາກອ່າເທດສະບານຕົວເມືອງແບງມາໄກເຕີບແລ້ວເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ບ່າວลั่งก็จะเก็บภาพບັນยากาศระหว่างทางนะ เก็บภาพบรรยากาศอ่าตัวเมืองแบงเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้ตัวเมืองแบงนี่มีการเจริญมีการพัฒนาไปฮอดไสแล้วนะวันนี้จังได๋ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมมาฟังบ่าวลั่งเด้อ.